สวัสดีค่ะบิ๊กแจ๊สค่ะพี่
ครับครับ
รายการบิ๊กแจ๊สนะคะพี่อยู่หน้าจอสดนะคะ
อ๋ออ๋ออยู่ในจอเลย
จ้ะ ค่ะพี่โทรจากที่ไหนคะ
จากโป่งน้ำร้อนครับ
โป่งน้ำร้อนจันทบุรีใช่ไหมหรือว่า
จันทบุรี จะโทร
กำแพงเพชร
ของครับ
ฮะ อยู่จังหวัดไหนนะ
จันทบุรีครับ
จันทบุรี <laughs> บิ๊กแจ๊สก็งงอ่ะพี่ ปลูกอะไรคะยังไม่เคยใช้ใช่ไหม
ตั้ง หนหนึ่งแล้วมา
แสดงว่าพี่เปลี่ยนเบอร์ใช่ไหม
เปลี่ยนเบอร์
อ๋อพี่อะไรอะคะ
หลามครับ
พี่ฉลองเหรอ
หลาม
ฉลามบุกไม่บุก
บุกครับ
<laughs> โป่งน้ำร้อนเจอแล้วพี่ฉลามเปลี่ยนเบอร์อีกแล้วอะ <laughs> เบอร์เก่าไม่ใช้แล้วเหรอ
เบอร์น่ะมันไม่ดังเวลาคนโทรมามันไม่ดัง
อ๋อก็คือเบอร์เก่าก็ยังใช้อยู่แต่มันไม่ดังนะไม่ได้เปิดลำโพงหรือเปล่า
ให้เขาโทรมาเบอร์เก่าก็ได้ถ้าเขามาส่ง
<laughs> โอเคเดี๋ยวดูเพิ่มเบอร์นี้ไปวันนี้พี่ฉลามบุกเอาอะไรคะ
เอา ไอ้สูตรสามก็สูตรสองครับ
สูตร 2กับสูตร3อย่างละกี่ขวด
เอา อย่างละสองครับสอง
อย่างละ 2แถม1สูตร2กับสูตร3ราคาเดียวกันก็ 1,960 แล้วเอาอย่างอื่นเพิ่มอีกไหมคะ
เปล่าครับไอ้อย่างที่ถามไอ้ เดือนสุดท้ายเลยฉีดสูตรไหน
ต้นอะไรคะ
ฉีดสูตรไหนไอ้เดือนที่สุดท้าย
ทุเรียนใช่ไหม
ลำไยลำไย
อ๋อลำไยเหรอสุดท้ายก่อนเก็บก็เติมสูตร4ไป2 3 4เลย
นะ
2 3 4ใส่สูตร4ไปก่อนเก็บอ่ะสูตร4
เออ เก็บกี่วันนะ
ก่อนเก็บอะค่ะพี่
เออ
ก่อนเก็บกี่วันอ่ะพี่ จริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวนะ ลำไยเนี่ยก่อนเก็บกี่วันเขาทางลุงเขาถึงงดการฉีดยาพี่
ก็ถ้าฉีดชีวภาพก็ไปเรื่อยๆเลยได้สุด
อ๋อก็ของมีไม่มีปัญหาค่ะพี่ก่อนเก็บ7วันก็ฉีดไปเลย2 3 4เลยนะ เพราะของเราไม่มีสารตกค้างอยู่แล้วนะคะ
ผมว่าจะฉีดอีสูตร สามกับสองกับสามนี่สักอีกสักสองรอบก่อนจะฉีด
ได้แล้วก็ก่อนเก็บก็เติมน้ำหนักกับรสชาติด้วยสูตร4นะ
อ่า
โอเคนะพี่นะเดี๋ยวหนูส่งให้นะ
ครับ
โอเค